มันมีผมมียอดเล่นแค่นี้นะที่เหลือมันของน้อง พวกน้องพวกอะไรแต่ว่าเวลาส่งของมาส่งมาที่บ้านผมกันไง ผมมาเป็นคนหาพระหาอะไรให้น้องให้นุ่ง รายการนี้นำที่พี่วานหนึ่งพันบาทครับ เนื้อสตาร์โลหะค้ารายการ หนึ่งพันบาทนำที่พี่วาน
มิวตดเหรอ
สึกไหมนะ
ไม่ใช่
หนึ่งพันบาทนำที่พี่วานครับ
ประมงซีนเดิมนะพี่
ป่ามงซินเดิมแล้วกันนะถ้างั้นไปเผื่อพี่วานหน่อยแกะแล้วแกะมากระจะกระจะเลย โดนก็โดนแค่นั้นเอง นับสองไปครับ นับสองไปพี่นับสองไปแล้วผมจะไปเที่ยวละจริงๆเดี๋ยวก็เที่ยวจริงแล้วนะไอ้มิวนับวันไหนหมอ
วันอาทิตย์
วันนี้วันที่อะไร นับหนึ่งไปครับที่พี่วาน
วันพุธ
พฤหัสศุกร์เสาร์อาทิตย์ อีก สี่วัน หนึ่งพันหนึ่งร้อยพี่เข้มครับ ไม่มีใครมากกว่าหนึ่งพันหนึ่งร้อยขออนุญาตส่งสัญญาณคำว่าขิงครับ ไม่มีใครมากกว่าหนึ่งพันหนึ่งร้อยขีดการประมงไปครับ จะรั่ว ไปครับ พี่เข้มครับพี่เข้มทักหามินได้เลยครับ
อืมไอ้นี่คือตด
พี่เข้มครับจบที่พี่หนึ่งพันหนึ่งร้อย ทักหามินได้เลยจ้ะ